มาอีกแล้วมาอีกแล้วจ้ามาแล้วค่ะมาแล้วค่ะของแซ่บของอร่อยของนัวมาพบเจอกันอีกแล้วจ้าทุกคนพบเจอกันวันนี้ในช่อง มีดีเต็มพุงมาทุกคนวันนี้อากาศหนาวๆเรามากินก๋วยเตี๋ยวกันจ้าวันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก โนไม่ใช่ <laughs> เป็นก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นทุกคนก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นพูดผิดพูดถูก เนาะก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นแต่วันนี้มีลูกชิ้นนะคะแล้วก็วันนี้ถั่วงอก ชอบชอบแม่จ๋าชอบถั่วงอกดิบมาลุยกันเลยเดี๋ยวมันจะอืดมามาทุกคนว่า นี่ แซ่บๆนัวๆแม่จ๋าเป็นคนที่ชอบถั่วงอกดิบมากๆกินกับก๋วยเตี๋ยว ถ้าไปกินที่ร้านนะ ถ้าไปกินที่ร้านถ้าร้านไหนเอาผักมาวางไว้นี่ หมดถ้วยหมดถาดผักหมดถาดนะถ้าวางอยู่ที่โต๊ะแม่จ๋ามา มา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  ร้อนๆมีแฮง มาทุกคน ได้ลูกชิ้นก่อน อืม ใส่กวางตุ้งนะแม่จ๋าไม่มีคะน้า อืม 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 อร่อย ต้องขออภัยเสียงการ เสียงช้อนก้องแก้งก้องแก้ง อืม ถือช้อนข้างนี้มันไม่ถนัด อืม กะว่าจะซดน้ำก๋วยเตี๋ยวให้แบบว่า อิ่มแทนน้ำไปเลย <laughs> มา นี่ไง คำสุดท้ายนี้ อืม อืม อืม